กะว่าจะไม่จัดสุดท้ายก็จัดมาแล้วนะครับทุกคนผลเยตินะครับผมในราคา สามพัน Robux อย่างแพง แต่ว่าร้านเจมี่รับกดนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับทุกคนก็จะมาทำการรีวิวสกิลผลเยติทุกสกิลนะครับทุกคนนะ จะมีอะไรกันบ้าง จะโหดไหมจะคุ้มกับ สามพัน Robux หรือเปล่านะครับทุกคนเดี๋ยวมารับชมคลิปนี้กันนะครับก่อนจะไปทำการรับชมคลิปนี้นะครับผมก็ฝากร้าน Nemo เอาไว้หน่อยนะครับทุกคนสนใจรหัสตึงๆ Nemo มีให้จัดนะครับโอเคทุกคนเพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเรามาทำการลองผลเยติกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งมาเริ่มกันจากสกิล Z กันก่อนนะครับทุกคนสกิล Z นะครับผมสามารถโจมตีระยะไกลได้นะครับทุกคนนี่ทำการปล่อยสกิลแบบนี้กันเลยนะครับ มันคือเออเกล็ดน้ำแข็งเหรอ หรือว่าหิมะ คล้ายๆน้ำแข็งนะทุกคนแต่ผมก็ดูไม่ออกเหมือนกันนะแต่ว่าสกิลมันโจมตีอย่างที่เห็นกันเลยนะครับ ก็โจมตีระยะไกลอยู่เหมือนกันนะครับ ทุกคนประมาณนี้นะ ก็อ่ะนี่นะครับทุกคนโดนนะครับ เดี๋ยวลองอีกหนึ่งรอบนะครับ ทุกคนสกิล Z นะครับผมโจมตีตูมอย่างที่เห็นกันเลยนะ ต่อมาสกิล X นะครับ ทุกคนก็ทำการกดนะครับผมจะทำการแบบจับบอลขึ้นมานะครับ ทุกคนบอลหิมะแล้วก็มีเกล็ดน้ำแข็งนะครับ แล้วก็ทำการปาไปเลยนะครับ ทุกคนนี่ damage ก็ สองพันแปดร้อย นะครับ mastery สามร้อย พอกดสกิล X นะครับ ทุกคนก็จะมีเป็นลูกบอลตามที่เห็นกันเลยนะครับ แล้วก็ทำการเขวี้ยงไปนะครับ ทุกคนอ่ะนี่ลูกบอลทำการเขวี้ยงไปเลย ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับทุกคนสกิล C นะครับผมจะทำการพุ่งเข้าไปจับนะครับ พร้อมกับกลายเป็นน้ำแข็งนะครับ ทุกคนก็ตามนี้กันเลยนะ พุ่งเข้าไปจับแล้วก็เป็นน้ำแข็งทำการผลักออกไปนะครับ ทุกคนนี่สกิลนี้ damage สองพันแปดร้อย นะครับทุกคนสกิลนี้ค่อนข้างจะเท่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราทำการโจมตีไปเนี่ยเราก็สามารถโดนโจมตีกลับไปนะครับ ทุกคนถ้าเกิดใครมาทำการแบบตะลุมบอลแล้วนะครับเพราะเนื่องจากว่าสกิลนี้เนี่ยมันขาดตายนะครับ ทุกคนแล้วก็โดนโจมตีกลับได้เหมือนกันนะครับอ่ะสกิล C นะครับทุกคนพุ่งเข้าไปทำการจับเป็นน้ำแข็งแล้วก็ทำการผลักออกไปนะครับเฟี้ยวเอาเรื่องต่อมานะครับทุกคนสกิล F นะครับผมก็ทำการพุ่งเข้าไปเช่นกันนะครับ แต่เป็นการพุ่งเข้าไปจับแล้วก็ทำการกระแทกพื้นนะครับ ทุกคนนี่อย่างนี้กันเลยนะ พุ่งเข้าไปจับกระแทกกระแทกกระแทกนะครับ ทุกคนแล้วก็ทำการเขวี้ยงออกไปนะครับผมตามที่เห็นกันเลยนะครับวัยรุ่นสกิลนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ทุกคน damage ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับสกิล F นะอ่ะอีกทีนึงทุกคนปุ่มแทกแทกแทกทุกคนกระแทกสามทีแล้วทำการผลักออกไปนะครับทุกคนประมาณนี้กันเลย ต่อมาก็จะเป็นสกิล V นะครับทุกคนเป็นสกิลแปลงร่างนะครับผมซึ่งข้อดีของไอ้เจ้าผลเยตินะครับทุกคนก็คือไม่ต้องใช้เกจนะครับสามารถแปลงร่างได้ตลอดเวลานะครับทุกคนทำการแปลงร่างกันเลยดีกว่านะครับเยติมานี่นี่ทุกคนตอนแปลงร่างนะครับผมก็จะมีแบบเกล็ดน้ำคงน้ำแข็งพุ่งออกมาด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวดูใหม่นะครับแล้วถ้าเกิดใครมาอยู่รอบๆเนี่ยจะโดน damage ด้วยนะครับผมอ่ะแปลงร่างนี่มีน้ำแข็งทะลุออกมานะครับทุกคน อย่างตึงกันเลยนะครับพอเราเดินไปตามจุดต่างๆนะครับทุกคนก็จะมีแบบเป็นออร่าน้ำแข็งอยู่ตรงตีนนะครับทุกคนนี่เป็นแบบน้ำแข็งหิมมงหิมะนะครับทุกคนอย่างที่เห็นกันเลยนะครับอย่างเท่นะและนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาเยตินะครับทุกคนก็จริงๆก็ไม่ค่อยรู้สึกน่ากลัวนะครับรู้สึกว่าตุยตุยน่ารักมากกว่านั้นเนี่ย <laughs> ผลเยตินะครับทุกคนมาเริ่มกันจาก skill ตีธรรมดานะครับทุกคนนี่ตีธรรมดาบุ้มบุ้มบุ้ม โอ้ ครั้งที่สองทำการคำรามนะครับทุกคนตบตบคำรามปูมอ๋อเอาตีนทำการกระแทกนะครับตบตบ ตีนทำการกระแทกนะครับทุกคนนี่ ประมาณนี้กันเลยนะครับ skill ธรรมดานะอ๋อครั้งที่สี่ทำการคำรามนะครับทุกคนครั้งหนึ่งตบครั้งสองตบครั้งสามกระแทกแล้วก็คำรามปึ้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 ม อย่างที่เห็นนะครับทุกคนต่อมา skill Z นะครับผมก็กดไปนะครับทุกคนนี่ง้างมือนะครับแล้วก็ทำการปูมโต แตกง้างมือทำการตบไปนะครับทุกคนแล้วก็จะมีน้ำแข็งพุ่งออกมาจากพื้นนะครับทะลุออกมาจากพื้นนะ skill Z ง้างมือ น้ำแข็งทำการพุ่งออกมาจากพื้นนะครับทุกคนระยะ skill ก็ถือว่ากลางๆนะครับไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับทุกคนต่อมา skill X นะครับผมก็กดไปเลยนะครับทุกคนนี่โอ้โหรอบนี้ก็จะเป็นบอลขั้นอัปเกรดนะครับทุกคนใหญ่กว่าเดิมนะครับทำการแบกบอลแล้วก็ทำการ เคลี้ยงไปนะครับทุกคนอย่างนี้กันเลยนะครับผม damage ก็แรงกว่าในร่างคนนะครับแต่ว่าก็ไม่มากนะครับอ่ะปึ้มเคลี้ยงไปเลยอ้าวเคลี้ยงไม่โดนนะครับทุกคนก็ตามที่เห็นกันนะครับต่อมา skill C นะครับทุกคนก็ทำการกดค้างทำการพุ่งไปหาศัตรูทำการจับและทำการผลักออกไปอู้ skill นี้คล้ายๆกับ skill ในร่างคนอยู่เหมือนกันนะแต่อาจจะไม่เป็นน้ำแข็งนะครับเดี๋ยวผมลองใช้ไกลๆดูซิว่าจะโดนหรือเปล่านะครับทุกคนเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะทำการกด skill C พุ่งเข้าไปจับอืมไม่โดนนะครับทุกคนสงสัยไกลไปนะครับเอาใหม่เอาใหม่เอาไว้ใกล้แล้วกันอ่ะ skill C นะครับทุกคนทำการพุ่งเข้าไปจับแล้วก็ผลักออกไปนะครับตามนี้กันเลยนะครับทุกคนต่อมาก็จะเป็น skill F นะครับผมก็ทำการพุ่งเข้าไปอีกไหม skill F พุ่งเข้าไปเหมือนเดิมนะครับทุกคนทำการกระแทกพื้นกระแทกพื้นกระแทกพื้นเหมือนกับร่างคนเปียบนะครับแค่ทำการอัปเกรดเรื่อง damage แล้วก็ท่าให้มันดูเท่ขึ้นนะครับทุกคนเฮ้ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับทุกคนตุ้ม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  ครั้งสามทำการโยนออกไปนะครับ อ่า และนี่ก็คือ skill ต่างๆของไอ้เจ้าผลเยตินะครับทุกคน ทุกคนคิดว่ามันคุ้มกับ สามพัน Robux ไหมก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์ให้ผมกันด้วยนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมและนี่คือรีวิวผลเยติฉบับเจมมี่นะครับ